ชีวิตอยู่ครับ ผู้จัดการของดีเจวิวเนี่ยโพสต์ลง Facebook ดีเจวิวว่าตัวดีเจวิวหรือชื่อจริงคือธัญธรโพมณีประสบอุบัติเหตุทางรถ แล้วหมดสติครับขณะนำส่งโรงพยาบาลอยู่ในการดูแลของแพทย์ของแพทย์อย่างใกล้ชิดอันนี้โพสต์ไว้เมื่อ ประมาณบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้ครับ แล้วผู้จัดการเนี่ยก็ขอกำลังใจจากทุกคนที่รู้จักน้องขอให้ผ่านพ้นขีดอันตรายนี้ไปได้ขอปาฏิหาริย์จงเกิดกับน้อง จนวันนี้ครับผู้จัดการของดีเจวิวโพสต์ผ่าน Facebook แมนคันบางระบุข้อความว่าหนังสือเล่มนี้เขียนมาถึงหน้าสุดท้ายแล้ว สุดท้ายนี้เหลือแค่ตำนานแม้ไร้ลมหายใจก็ยังมีผลงานให้เห็น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ตอนเวลาตีหนึ่งห้าสิบแปดนาทีน้องจากเราไปครับแล้วก็มีคำที่ติดปากของน้องเขาก็คือ ไปไปไปแล้วก็ไอฮิฮิฮินะฮะ <coughs> ขออภัยครับแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าพิธีต่างๆจะมาอัปเดตให้นะครับ ทีมข่าวเนี่ยโทรหาผู้จัดการส่วนตัวเพื่อจะถามรายละเอียดของอุบัติเหตุแต่ว่าทางผู้จัดการยังไม่รับสายครับ แฟนคลับแล้วก็ชาวโซเชียลที่ทราบข่าวเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันของดีเจวิวในดีเจวิวในครั้งนี้กันเพียบเลยนะครับ ไปดูใน Facebook ส่วนตัวของดีเจวิวชื่อ Facebook ว่าธัญธรโพมณีก็โพสต์คลิปตอนที่ทำหน้าที่ดีเจ แล้วก็โพสต์คำคมเมื่อ หนึ่งวันก่อนหน้านี้ครับตอน
ค่ะ
สองทุ่มเจ็ดนาทีเป็นคลิปและคำคมสุดท้ายของดีเจวิวมีข้อความว่าถนนยังมีทางแยกมันก็คงไม่แปลกที่เธอจะมีทางเลือกครับไปดูคลิปนั้นหน่อยฮะ
ถนนน่ะยังมีทางแยก มันก็คงไม่แปลกที่เธอจะมีทางเลือก อาฮิ
นี่แหละครับลีลาการเปิดเพลงแล้วก็คำคมของ
ค่ะ
มะระขี้นกค่ะ
ดีเจวิวนะครับป้ายป้ายป้ายเนี่ยคนน่าจะยังจำกันได้ครับ
ผักลวกมะระขี้นก ผักบุ้งลวก
คือตอนที่น้องยังมีชีวิตอยู่เชื่อว่าสร้างรอยยิ้ม
แล้วก็ผักกาด
ครับ
มะเขือ
สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความสนุกสนานให้กับหลาย
ขนมจีน
ๆ คนที่ติดตามนะ ฟัง
ข้าวเหนียว
ฟังน้ำเสียงฟังลีลา
โอ้
เอ่อการใช้คำพูด
ข้าวเหนียวส้มตำค่ะ
คำคมต่าง ๆ เนี่ย พอเราดูเราฟังเราก็อมยิ้มไปด้วยอะคะ
แล้วเป็นมิติใหม่ของการเปิดแผ่นนะน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ใช่
ดีเจวิวเนี่ยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
กากหมู
มากมายเลยทีไรหลายคนก็รู้สึกแทงใจครับ
มาจ้า กินตำบักหุ่งนำกัน ข้าวเหนียวส้มตำจ้า
เป็นที่ชื่นชอบครับผู้ติดตามเนี่ยหลักแสนจะล้านแล้วมั้งเนี่ย คำคมของดีเจวิวมีอะไรบ้าง แสนดีทำไมเขาเลือกคนถูกใจไม่ใช่คนดีบางทีก็มีความรักเกิดจากคนสองคนแต่มักจบลงที่คนสองใจ
ข้าวเหนียวส้มตำ กากหมู ข้าวปุ้น
สมัยนี้พรหมลิขิตสู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอก
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
ขาดแว่นอาจจะเบลอแต่ถ้าขาดเธอคงขาดใจ
มาเด้อ <laughs>
แล้วก็จะมีวลีที่ น้องเขาจะพูดอยู่ในการเปิดแผ่นตลอดนะครับเอาป้ายป้ายป้ายแล้วก็ไอฮิฮิฮินะฮะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีมอบรางวัลเยาวชนต้นแบบให้กับดีเจวิวครับ
อืม
เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ณ ตอนนั้นดีเจวิวอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้น เรียนอยู่ป ห้า ครับ ได้รางวัลนี้แล้วจากศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรีครับ
แซ่บจ้า
แม้ว่าตอนนี้น้องเขาจะจากไปแล้วแต่ผลงานของดีเจวิวผมเชื่อว่าทุกคนจำได้แน่นอนครับ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวิวด้วยครับ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
เอาให้ดูแล้วก็อยากเตือนภัยเลยนะดูสิด้านหลังของเราเนี่ย
อืม
เกือบแล้วเอาจริงนะเกือบตายเพราะเหรียญ
โอ้
ที่มันเข้าไปแล้วก็ไปติดอยู่เนี่ยค่ะเห็นไหมที่วงๆอยู่เนี่ยนะ
โอ้แม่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 
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะว่าเหรียญที่มันลงไปแล้วก็ไปติดอยู่ที่หลอดอาหารต้องต้องย้ำคุณผู้ชมนะ
โอ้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  ใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น
เหรียญเนี้ยมันอยู่ที่หลอดอาหารแต่ถ้าเกิดที่หลอดลมอ่ะโอ้โหโอกาสเสียชีวิตที่ผ่านมาเวลาคนที่แบบกินลำไยไปติดหลอดลม้
โอ
เม็ดลำไยไปติดหลอดลมเสียชีวิตมาแล้วก็มีเรื่องนี้เอามาเตือนภัยกันค่ะเพราะว่าคุณแม่ของน้องเนี่ยนะคะออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของลูกชายวัยห้าขวบคุณแม่คือคุณแม่วาสนาอยู่ที่อำเภอละหารทรายที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะบอกว่าลูกเนี่ยเกือบเสียชีวิตเพราะเหรียญห้าอยากที่จะเตือนเป็นอุทาหรณ์นะให้เด็กๆเนี่ยได้ระวังด้วยคุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบหกกุมภาพันธ์ช่วงทุ่มหนึ่ง ลูกชายห้าขวบเนี่ยขอตังค์ไปซื้อขนมที่ร้านในหมู่บ้านแม่ก็อ่ะเอาไปลูกให้เหรียญสิบไปไปกับยายพอกลับมาตัวน้องวัยห้าขวบบอกว่าแม่อยากกินขนมอีกอ่ะแม่ก็เลยให้ถือเหรียญห้าไว้แล้วรอบนี้นะไม่ได้ไปกับยายแล้วตัวคุณแม่คนนี้ค่ะไปส่งเองที่ร้านค้าเลย ทีนี้ตอนที่เดินไปยังไม่ถึงร้านเลยนะคุณผู้ชมเห็นเหรียญห้านี่ไหม
อืม
แม่หันมาเห็นลูกว่าเฮ้ยลูกมีอาการแบบเหมือนจะอาเจียนนะคะแล้วหันไปมองหน้าลูกอ่ะลูกแบบพูดไม่ออกแล้วอ่ะแล้วชี้ไปที่คอของตัวเองอ่ะของลูกชายอะนะแม่ได้ยินเสียงเบาๆ เหรียญติดคอค่ะตอนนั้นแม่ตกใจมากพาลูกกลับมาที่บ้านเลยเพื่อให้สามีเนี่ยช่วยดูให้หน่อยว่าเนี่ยลูกเป็นอะไร
อืม
เอามือล้วงไปนะยังโดนเหรียญอยู่เลยอะค่ะแต่โดนเหรียญก็จริงไม่สามารถที่จะเอาเหรียญออกมาได้ทำไงอะทีนี้รีบพาลูกชายห้าขวบเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลละหารเลยนะพอไปถึงปั๊บเนี่ย ถามว่าอาการของลูกชายเป็นยังไงอาการดีขึ้นนะคะแต่เหรียญเนี้ยยังอยู่ยังไม่ออกนะ
อืม อืม
คุณหมออะไปเอ็กซเรย์ดูสิฟิล์มเอ็กซเรย์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ย
อืม
เหรียญเนี่ยนะอยู่ในช่องของหลอดอาหารนะคะแล้วหมอบอกว่าคุณแม่รู้ไหมนี่ถือว่ายังโชคดีนะเนี่ยที่เหรียญเข้ามาที่ช่องหลอดอาหารน่ะถ้าเกิดว่าเข้าไปในหลอดลมแล้วแย่เลยเพราะว่าโอกาสที่เด็กจะเสียชีวิตมีสูงมาก
อืม
ทีนี้คุณหมอทำยังไงอะคะคุณหมอให้เป็นยาถ่ายอะค่ะให้น้องทานไปเพื่อให้ถ่ายออกมาแล้วก็เพื่อต้องการให้เหรียญห้านั้นอะมันออกมากับอุจจาระแล้วก็บอกว่าให้ดูแลน้องแบบใกล้ชิดเลยนะคุณแม่
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้นะลูกแม่มีอาการผิดปกติอะไรเนี่ยต้องรีบเอามาหาหมอเลยนะคุณแม่บอกว่าตอนนี้แม่ก็ยังเฝ้าดูอาการลูกอยู่นะ โล่งใจหน่อยนึงอย่างที่หมอบอกเลยว่าเหรียญอ่ะไม่ได้อยู่ในหลอดลมและที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่าใจแม่ไม่ดีเพราะว่าเด็กในหมู่บ้านอ่ะกินอมเม็ดลำไยอ่ะแล้วเม็ดลำไยอ่ะมันลื่นปึ๊บเข้าไปในหลอดลมอะค่ะ
อืม
เด็กคนนั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
ครับ
ทีนี้แม่บอกว่าได้แต่ภาวนาขอให้ลูกแม่ปลอดภัยเถอะขอให้ปลอดภัยเถอะเพราะหมอก็บอกว่าคุณแม่คุณแม่ทำใจสบายๆสังเกตอาการของลูกเพราะว่าณตอนนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังคุณแม่ก่อนเดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะว่าหลอดอาหารหลอดลมตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนยังไงนะคะเอาฟังคุณแม่ก่อนค่ะ
วิ่งแล้วก็วิ่งมาก็อ้วกอ้วกหมดเลยอ้วก อ้วกคอแล้วก็เหมือนเขา จะพูดไม่ค่อยได้ใช่ไหมเขาก็ร้องร้องแล้วก็บอกว่าเหรียญเหรียญคาคอหนูเงี้ยหนูก็จับ ล้วงอ่ะจะล้วงแล้วก็พ่อเขาก็อุ้มกระทุ้งอะค่ะกระทุ้งทุบหลังให้ออก ล้วงไปอยู่ล้วงไปแล้วก็เจอเหรียญเหรียญข้างในแต่มันก็ควักไม่ออกในคอดีที่ว่าไปโดนไปโดนหลอดอาหารนะคะเขาไปติดตรงหลอดอาหารถ้าไปหลอดลมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ออกมาจาก ยังค่ะตอนนี้อยู่ในท้องอยู่ที่หมอเอ็กซเรย์ท้องน้องก็เลย ให้น้องเขาว่าจะขับถ่ายออกมาเองประมาณน้องให้ยาระบายแล้วก็ให้กินพวกมะละกออะไรเงี้ยแต่ถ้ายังไม่ออก สามถึงสี่วันแล้วแม่ใจก็ไปเอ็กซเรย์อีกทีนึง
ไงช่วงนี้เนี่ยคือนอกจากกินยาถ่ายแล้วก็จะต้องกินผลไม้ที่มันช่วยในการขับถ่ายมีกากใยต่างๆมะละกงมะละกอพวกนี้นะคะ
ครับ โอ้ ครับ
เหรียญเนี่ยมันจะได้ออกมาแต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเราลองมาดูหน่อยไหมกราฟิก ว่าเอ๊ะหลอดอาหารหลอดลมคุณอริยาที่บอกเนี่ยมันต่างกันยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะอันเนี้ย
อ้อ
โปมโปมบ่ได้ยั่วเด้อจ้า
หลอดอาหารเห็นไหมคะว่าอยู่ด้านหลัง
บ่ได้ยั่ว
ครับ
ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดลมซึ่งหลอดลมเนี่ยจะไปเชื่อมต่อกับกล่องเสียงแล้วก็ปอดส่วนหลอดอาหารจะไปเชื่อมต่อกับกระเพาะอาหารแล้วคุณผู้ชมเห็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นไหม
เด้อจ้า <laughs>
อ้อ
อันนั้นคืออาหารนะคะ
ครับ
พอเวลาเราทานอาหารไปคุณผู้ชมลองดูสิอ่ะพอทานอาหารไปปั๊บก้อนสีน้ำตาลนั้นที่สมมุติเป็นอาหารนะนะ
ครับ
มันก็จะผ่านมาแล้วลงไปยังหลอดอาหาร
ครับ
เห็นตัวเปิดปิดตรงนี้ไหมคะ
อ๋อ
ตัวเปิดปิดตรงนี้เขาเรียกว่าฝาปิดกล่องเสียงมันจะคอยปิดเพื่อไม่ให้
ลงมาหลอดลม
อาหาร ใช่
อืม
อย่างนี้นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมดังนั้นนะเหรียญห้าของน้องเนี่ยก็ลงไปที่หลอดอาหาร
ครับ
ไม่ได้ไปที่หลอดลมแล้วอย่างที่บอกอะค่ะว่าพอไม่ได้ไปที่หลอดลมอะมันก็เลยทำให้โอกาสหรือว่าความอันตรายมันมีน้อย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าลงมาที่หลอดอาหารแล้วปั๊บมันเชื่อมต่อไปเมื่อกี้ดิฉันบอกว่าจะเชื่อมต่อกระเพาะอาหารใช่ไหม
ครับ
นี่แหละหมอก็เลยให้เหมือนกับยาถ่ายมาเพื่อให้มันลงไปที่กระเพาะอาหารแล้วก็ไปลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ขับถ่ายออกมาต่อไปนะคะ
อืม
ทีนี้ตัวคุณแม่ของน้องวัยห้าขวบคนนี้เขาก็เลยบอกว่าอยากจะฝากเตือนเลยนะเตือนผู้ปกครองเด็กเล็กต้องระวังไม่อยากให้เหมือนกรณีของลูกชายเธอถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยอาจจะเสียใจตลอดชีวิตแล้วหลังจากนี้จะสอน ลูกนะจะไม่ให้เงินเหรียญไปโรงเรียนเด็ดขาดเลยเพราะว่ากลัวไงเด็กเล็กๆอะค่ะ บางทีก็จะเอาอมเอายัดเอาแหย่อะไรแบบนี้โดยเฉพาะช่วงวัยแบบตั้งแต่สองขวบขึ้นไปเนี่ยพ่อแม่ต้องดูแลแบบใกล้ชิดเลยนะคะ
ครับ
รวมถึงถ้าเกิดว่าเป็นเด็กเล็กอะพอเรื่องการทานอาหาร
ครับ
คุณหมอเขาจะแนะนำเลยนะเวลาที่แบบทานไปแล้วเกิดอาการติดคอวิธีการไหนที่จะช่วยที่จะทุบตรงไหนเพื่อให้เด็กเนี่ยได้แบบสำลักแล้วก็
โอ้
ให้อาหารออกมา
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเรียนรู้ไว้เพื่อปฐมพยาบาลลูกเบื้องต้นถ้าเกิดมีกรณีอะไรติดคอนะคะ
มาดูปฏิบัติการล่า iPhone ของข้าคืนนี่
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันครับคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่ง
ค่ะ
iPhone เธอหล่น
อืม
หล่นไปปุ๊บก็เพิ่งมารู้ตัวพยายามโทรเข้าเครื่องตัวเองอ้าว
ค่ะ
ปิดอีก
อ้าว
ปิดเครื่องไม่พอเหมือนว่าจะถอดซิมไปด้วย
ไม่ดีละ อุ้ย
แต่อย่าลืม iPhone อ่ะมันมี ฟีเจอร์ไว้ตามได้
แอป Find My iPhone
Find My iPhone
อืม
ก็เลยไม่ยากครับงานนี้ไม่ยากแต่ว่าดู
ค่ะ
อืม
ปฏิกิริยาของคนขับรถคนนี้หน่อยฮะ
พี่เอาโทรศัพท์ให้หนูเลย
อ่ะ
ทำไมอ่ะพี่
นะ พี่
เสียเวลามากเลยแล้วพี่ถอดซิมหนูได้ยังไงอ่ะ ทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะพี่ขับว่า
มันคุ้มไหม มันไม่คุ้มนะพี่
นี่ตอนเจอตัวคนขับแล้วคุณผู้ชมฮะ พยายามถามเอาความจากฝั่งเขานิ่งครับเฉยครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วผู้เสียหายก็ถ่ายไว้เลยเป็นปฏิบัติการตามล่า iPhone คืนครับ
ค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยไปเรียกใช้บริการรถรับส่งผ่านแอปพลิเคชันเจ้าหนึ่งจะไปส่งที่สนามบิน คือตัวเธอเนี่ยจะต้องไปเมียนมาครับ ทิ้งตั๋วแล้วนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห
ไม่ไปแล้วเมียนมา
อ๋อ
มาหา iPhone ก่อน
ค่ะ
เพราะมีค่ากว่าครับพยายามจะเอาคืนให้ได้ครับตอนแรกโทรไปเข้าเครื่องตัวเองอ้าวมือถือโดนปิด ยังโดนถอดซิมออกด้วย แต่อย่างที่บอกมีแอปพลิเคชัน Find My iPhone ครับที่สำคัญคนขับคนนี้ที่เอามือถือไปน่าจะลืมไปว่าในแอปเรียกใช้บริการรถก็บอกหมดเลยทั้งชื่อคนขับทะเบียนรถชัดเจนงานง่ายเลยแบบนี้
อ้าว
ผู้เสียหายก็ตามมาจนเจอครับ แล้วคนขับก็ทำหน้าตานิ่งเฉยนะยอมคืนมือถือให้ครับแม้ว่าผู้เสียหายจะพยายามต่อว่าต่างๆนานา คนขับไม่ตอบโต้นะคุณผู้ชมเสื้อเหลืองๆเนี่ยไม่ตอบโต้อะไร
ค่ะ
ขับรถหนีไปดื้อๆเลยตอนขับหนีไปเนี่ยประตูข้างหนึ่งยังเปิดอยู่เลยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นครับ แต่ดูจากลักษณะคนขับ เอ่อน่าจะเป็นผู้หญิงครับคุณผู้ชมฮะเป็นผู้หญิงผมสั้น ชาวเน็ตมาโอ้โหทัวร์ลงฮะตำหนิการกระทำของคนขับคนนี้น่าจังหวะที่ขับหนีไปแล้วประตูยังเปิดอยู่เลย แล้วก็ขอให้ผู้เสียหายดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะขณะตามเจอเนี่ยไม่มีขอโทษสักคำนะฮะ ล่าสุดครับทางผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็แจ้งบริษัทต้นสังกัดของคนขับรายนี้แล้วทางบริษัทพร้อมจะรับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมดเลยครับ
ผิดด้วยนะวันนี้
คุณผู้ชมดูต่อค่ะ อันนี้ก็เรื่องของขโมยเหมือนกันแหมตีเนียน ตีเนียนเข้าบ้านศิลปินชื่อดังที่เชียงรายด้วยนะ
อืม
แล้วไปก่อเหตุแบบนี้อ้าวเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
อืม โหนกระแสมาแล้วล่ะอืม แป๊บนึงนะแป๊บนึง
มาแล้วค่ะ เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับศิลปินชื่อดังแห่งขัวศิลปะเชียงรายนะคะ ก็คือนายอภิรักษ์คำมูลศิลป์นั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ที่พื้นที่ตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะคะ ตัวของศิลปินชื่อดังเนี่ยนายอภิรักษ์เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเพิ่งกลับมาจากงานแสดง
ทางฝั่งของตัวแม่ของเด็กเนี่ยนะฮะ ได้มีการประกันตัวมาเรียบร้อยนะครับหลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มีการประกันตัวออกมาได้นะฮะสองนะครับก็คือเรื่องราวของเอ่อตัวแม่เด็กเองเนี่ยคือตอนนี้เชื่อว่าน่าจะมีปัญหาในวัยเด็กนะครับที่อาจจะมีภาวะทำให้เหมือนกับ ตัวแม่เกิดความเครียดแล้วก็กระทำเรื่องแบบนี้ลงไปนะครับวันนี้ก็จะคุยในมุมนี้ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้ครับเราจะพูดคุยกัน หลายมุมมองฮะผ่านอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนนะครับ มีนายแพทย์วรสโชติวิทยาสุนนท์นะฮะท่านเป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตนะครับแล้วก็ยังมีนะฮะในวงของตำรวจนะครับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มีคุณต๊อดนะฮะหัวหน้าชุดปฏิบัติการใต้น้ำนะฮะในการกู้ภัยคุณพิเชษฐ์เอมศรีนะครับแล้วก็ยังมีญาติญาติของทางฝั่ง พ่อของเด็กนะฮะผมขออนุญาตไม่เอ่ยเป็นใครกันละกันอยู่ด้านล่างนะครับแต่ว่าเราขออนุญาตนะเราจะปิดบังหน้าตาไม่ให้ไม่ให้เห็นนะจริงๆแล้วอยากจะถ่ายผ่านหลังด้วยซ้ำไป
แบตหมด
นะฮะ อ่ะโอเค
<laughs> ไม่พี่แหม่ม พี่แหม่มติดโหนกระแสพี่แหม่มเป็น เอฟ ซี โหนกระแสพันธุ์แท้เลยนะ ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้ก็ดูย้อนหลังกันละกันนู่นแหละย้อนหลัง โหนกระแสย้อนหลังก็ประมาณบ่ายสาม เออพี่แหม่มลืมแหม ลืมเบิ่งเวลา ว่าสั่นก็กินแตะโดดแล้ว อืม อีกเครื่องนึงเองก็แบตหมดเอ้า อืม เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี น้องไข่เจียวนี่ก็ ไปเบิ่งโหนกระแสละมั้งเนี่ย มาเด้อจ้ากินตำบักหุ่ง ขนมจีน ส้มตำอืม แคบหมูกรอบๆยั่วๆจ้า อืม ว้า แซ่บ สวัสดีนะคะ ข้าวเที่ยงจ้ะ มาเด้อ มะละ มะละต้มสุก อืมแบบ แซ่บๆจ้ะ อืม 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 แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวตำบักหุ่ง กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ฮอดเฒ่า เฒ่าไปแล้วก็จะกินไปเรื่อยๆเสียจ้ะมักของมัก น้ำมัก อืมผักต้ม ผักบุ้งค่ะ อืม กินข้าวเที่ยงกันแล้วใช่ไหม เฮ็ดเวียกห้องก็แล้วจ้ะ เฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็ ซุ่มตำบักหุ่งจ้าซุ่มตำบักหุ่ง <laughs> ส้มตำบักหุ่งภาษาภาคกลางเขาเรียกว่า รวมตัว อืม อืม แซ่บ อืม ปวดพวก แซ่บคัก มาเด้อจ้า ตำบักหุ่งข้าวปุ้น กากหมูเด้อ เข้ากันคัก ผักต้มก็จะมีผักบุ้งมะระ อืม ขอบคุณที่ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามนะคะ ขอบคุณที่เขามากดติดตาม รับชม ส่วนกินตำบักหุ่งจ้ะ อืม แซ่บอีหลีจ้ะ นัว นัวน้ำปลาร้า ขนมจีนแบบ โบราณอะ โบราณ ไม่ไม่ขาวมากอะค่ะ ขนมจีนบ้านๆ เส้นแบบว่าไม่ขาวมาก เส้นใหญ่ นุ่ม เหนียวนุ่ม แคบหมูกรอบกำลังดี กับผักลวก ผักบุ้งลวกค่ะ อืมแบบ แจ๊ะแจ๊ะ <laughs> กินคนเดียวไม่ต้องฝืน แจ๊ะแจ๊ะเลย ละ อืม สวัสดีค่ะ อืม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ หรือว่าชอบไลฟ์นี้กดติดตามให้แหม่มด้วยนะ ถ้าชอบกินขนมจีนส้มตำกากหมู กดติดตาม เป็นเพื่อนกันเป็น เอฟ ซี กันเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลเด้อ กดติดตามให้น้ำแน่เห็นว่ากระเดือย ก็อยากมีหมู่หลายๆ อืม อืม เมื่อไหร่ อืมครับ มาเด้อมาเด้อจ้า กินอาหารอร่อยอ่ะ กินอาหารที่อร่อยแล้วก็ วันไหนเราอยากกินอะไรแล้วเราเรากินแล้วก็อารมณ์ดีนะ คำสุดท้ายจ้ะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า คำตุดคำตุโตโป่งๆเลยนะจ๊ะ อืม อืม ครับ น้ำเปล่าจ้ะ อืม ไว้มาพบมาพอกันไหมแล้วจ้า ขอบคุณนะ กดติดตาม แล้วก็กดหัวใจให้แหม่มขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่วันหน้าค่ะ บ๊ายบาย วันนี้จะเต้นดีไหม ตั้งใจเปิดเพลงเต้นนั้นแหละวันนี้แบตหมด <laughs> เขย่าให้มันย่อย บ๊ายบาย แซ่บจ้า อิ่มแล้ว บ๊ายบาย ติดแขวพร้อม ไปดูโหนกระแสต่อ <laughs>